ความคืบหน้า หมวย ญาติสนิทเสี่ยต้นให้เบาะแส บุคคลที่ผู้ตายเคยสงสัยว่าก่อเหตุ แฉมีคนโทรป่วน คล้ายมาสืบข้อมูล พร้อมไม่เชื่อดื่มเหล้าจนไหลตาย ขณะที่น้องสาวคาดมูลเหตุแค้นโกรธเคืองสะสม นางสาวหมวย ลูกพี่ลูกน้องของนายพิชิต กรีดจินดาหรือเสี่ยต้น พยานปากสำคัญคดีคนร้ายลอบยิงเสี่ยต้น เมื่อวันที่ แปด เมษายน เข้าให้ปากคำต่อ พันตำรวจเอกเจษฎาอย่างนอก ผู้กำกับสน.วังทองหลาง โดยมีนางสาวณัฐปภัส หรือเจ น้องสาวเสี่ยต้นเดินทางมาด้วย นางสาวหมวยเล่าว่า หลังจากที่เสี่ยต้นถูกลอบยิงก็มาเล่าให้ฟัง บอกว่าสงสัยบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนรู้จักและเคยมีปัญหากันมาก่อน เป็นปัญหาส่วนตัวในลักษณะของคนที่ไม่ชอบหน้ากัน และทราบว่าเป็นคนคอยยุแยงให้ครอบครัวเสี่ยต้นนั้นแตกแยกด้วย ผู้สื่อข่าวถามภาพคนร้ายกับชื่อคนที่นายต้นเคยบอกว่าสงสัยใครลอบยิงนั้นคนเดียวกันหรือไม่ นางสาวหมวยตอบว่าบอกตำรวจไปหมดแล้วว่ายังไงตนไม่เคยเจอแต่ได้ยินว่านายต้นพูดคนนี้ ตนจึงไปเซิร์ชค้นหาดูว่าคนนี้คือใคร เมื่อถามว่าคล้ายหรือไม่ ก็ขอดูภาพเทียบของตำรวจก่อน เชื่อว่าตำรวจมีหลักฐานเทียบไว้หมดแล้ว ลักษณะท่าทีทรงคล้ายหรือเหมือนกันหรือไม่ นอกจากนี้นางสาวหมวยยังเล่าถึงกรณีเมื่อวานนี้มีชายปริศนาโทรเข้ามาข่มขู่ตัวเอง พยายามจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคดีเสี่ยต้น ถามว่าเป็นใคร แต่ปลายสายไม่ยอมบอก ยังเรียกชื่อเธอแล้วด่าหยาบคายว่าอีควาย ตัวเองจึงพยายามถามกลับไปว่าโทรมาทำไมอยากรู้เรื่องอะไร แต่ปลายสายไม่ตอบ ทั้งยังด่าตัวเองอีก ก็จึงได้มีการตอบโต้กันก่อนที่อีกฝ่ายนั้นจะวางสายไป ความคืบหน้า ตำรวจยืนยันชัดแล้วคดีลอบยิงเสี่ยต้น เป็นมือปืนรับจ้าง มีคนชี้เป้ารู้ว่ามาร้านเหล้า เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ รองผบชน พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผบก.สสบชน พลตำรวจตรีธนันทร รัตนสิทธิภาค ผบก.น สี่ พันตำรวจเอกเจษฎา อย่างนอก ผกก.สน.วังทองหลาง พันตำรวจเอก ธัญพัฒน์บุญสุข ผกกสสบกนสี่ พร้อมชุดสืบสวน กกสสบชน และ กกสสบกนสี่ ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าคดีคนร้ายลอบยิงนายพิชิต กรีบจินดา หรือเสี่ยต้น อายุ สี่สิบห้า ปี เจ้าของธุรกิจสอนนวดแผนไทย เหตุถูกลอบยิงเกิดขึ้นเมื่อ แปด เมษายน ก่อนไปเสียชีวิตในภายหลังที่จังหวัดมหาสารคาม พลตำรวจตรีนพสินเปิดเผยว่า ทางบชน ประสานงานกับตำรวจภูธรภาคสี่ ในคดีพยายามฆ่าวันนี้ ชัดเจนว่าเป็นพฤติการของมือปืนรับจ้าง ซึ่งรับงานโดยมีผู้ใช้จ้างวานให้มาก่อเหตุ แม้ห้วงเวลาดังกล่าว ผู้ตายถูกยิงที่ตัวรถ แต่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย จากเศษกระจกบาด ยืนยันพฤติการเป็นมือปืนรับจ้าง ไม่ใช่เรื่องวิวาทะ โดยไล่เรียงจากไทม์ไลน์วงจรปิดพบว่านายพิชิตผู้ตายเดินทางมาที่โรงเหล้าย่านเอกมัย ประมาณเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีจากนั้น เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีเพียงสี่นาที คนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์มาสองคน ตามผู้ตายมา ทำให้ชุดสืบสวนเชื่อมั่นว่ามีการตระเตรียมการและวางแผนอย่างดี ย่อมรู้ว่าผู้ตายมาที่โรงเหล้าแห่งนี้ ฉะนั้นต้องมีคนชี้เป้า จากนั้นคนร้ายขับขี่รถมาจอดรอ และขี่จักรยานยนต์วนกลับมาร้านเหล้าอีกครั้ง ก่อนไปหลบหลังกำแพง จากนั้นคนร้ายลงมาเช็คที่รถผู้ตายว่าใช่หรือไม่ เพื่อเช็คว่าเป้ายังอยู่แน่นอน ต่อมาผู้ตายเดินออกจากร้านเหล้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาที ใช้เวลาอยู่ในร้าน สี่สิบเจ็ด นาที ต่อมาผู้ตายขึ้นรถและขับรถออกมามุ่งหน้าเลียบทางด่วน ก่อนกลับรถเพื่อขึ้นทางด่วน กระทั่งพบจุดที่คนร้ายขับรถจักรยานยนต์ ตามประกบ ก่อเหตุยิงและหลบหนีไปซึ่งทางเจ้าหน้าที่มีข้อมูลทั้งหมดแล้ว พร้อมตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนเรียบร้อยแล้ว พลตำรวจตรีนพสินกล่าวต่ออีกว่า ส่วนคดีเกี่ยวข้องกับทางตำรวจภูธรภาคสี่นั้น วันนี้มีการประชุมร่วมกับภาคสี่ว่าพยานหลักฐานทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้าง ยืนยันว่าคดีนี้และทุกคดีทางนครบาลไม่เคยละทิ้ง แต่จำเป็นที่ต้องทำคดีแบบเงียบ ไม่เช่นนั้น คนร้ายอาจจะรู้ตัวได้ รวมถึงทำลายหลักฐานด้วย ตนขอพูดเฉพาะอะไรที่เป็นประโยชน์ทางคดีเท่าที่พอจะพูดได้ และจะเร่งรัดทำคดีให้เร็วที่สุด ภรรยาเสี่ยต้นเปิดแชทลับยันไม่ทอดทิ้งครอบครัวเสี่ย ด้านนางสาววรรณิภาอายุ สามสิบเจ็ด ปี หรือมดภรรยาเสี่ยต้น เปิดเผยว่าตนรู้สึกอึดอัด และอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง เนื่องจากที่ผ่านมาถูกกระแสสังคมต่อว่า กล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของสามี ส่วนวันที่เกิดเหตุเสี่ยต้นถูกคนร้ายลอบยิง คุณมดบอกว่าวันนั้นเสี่ยต้นเป็นคนนัดให้ไปเจอที่สถานบันเทิง ริมถนนเลียบทางด่วนรามอินทรา ส่วนกรณีที่มีการเปิดเผยถึงชายปริศนาจากคุณหมวย ซึ่งเป็นญาติและเพื่อนสนิทของเสี่ยต้นที่ออกมาระบุหลังเกิดเหตุประกบยิงเสี่ยต้น ได้มีการเปิดเผยชื่อชายปริศนา ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยให้ฟัง ซึ่งทางทีมข่าวจึงสอบถามกับคุณมดว่ารู้จักชายปริศนาคนดังกล่าวหรือไม่ คุณมดยืนยันว่าส่วนตัวแล้วไม่รู้จักกับชายปริศนาที่ทางคุณหมวย เพื่อนสนิทของเสี่ยต้นมีการพูดถึง คุณมดภรรยาของเสี่ยต้นได้เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน ก็เป็นการให้ถ้อยคำเพิ่มเติมในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้จากการที่สอบถามคุณมด ส่วนตัวเขาก็ไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษ ก็เหมือนกับการให้ข่าวไปก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้ามากกว่า ในส่วนของประเด็นการเสียชีวิตที่จังหวัดมหาสารคาม ตัวของคุณมดเองก็ได้ให้ปากคำไปตั้งแต่หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว และเมื่อวานนี้ก็ได้เข้าปากคำเพิ่มเติมกับประเด็นที่สื่อและสังคมตั้งข้อสงสัย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการให้ดูแชทรวมถึงโทรศัพท์มือถือของคุณมด ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องรอขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป โดยเรื่องดังกล่าวนั้น ตัวของคุณมดเองก็ไม่ได้มีความกังวลอะไร